ก่อน
สีมดสีมด
ไหน
สีมด
ไหนมดอยู่ไหนลูก มีนกวาดบ้านก่อนนะ
เนี่ย พวกอุ้มเป็นกัน
อ่าพ่อให้พ่อกวาดอันนึง
มีมีอาปาจานุน
มีนกวาดอันนึงกวาดไปกวาดไปตรงไหน
จะมีมด
ไหนมดอยู่ไหนลูก
ไม่ดูเครื่องบิน
อ่ามีต่อเครื่องบินอ่ามีต่อเครื่องบินโอเคนี่ผลงานมีนค่ะ
แล้วสี แล้วสีไหน
อ่านักเค้กต่อให้
มี มีช่วยกัน มีช่วยมีช่วย
หืม มินช่วยมินช่วยต่ออันไหนลูก มินช่วยต่ออันไหนคะ
เครื่องบิน
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินใครเป็นคนต่อลูก
กี่จุดที่จริง
ใครเป็นคนต่อเครื่องบิน
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ไม่จุดตัวนี้ เย็บ ไม่จุดตัวนี้จุด เด็กจุดได้ เขตพลังใจ โอใช่ไอ ฉัน มันขาด
ไหนลูก
มันขาดนี้
อ๋อมันยังยังไม่
เนี่ย
ยังไม่ขาดหรอกลูก
เนี่ยพูดทุนเนี้ย
อ่าเดี๋ยวพ่อซ่อมให้เดี๋ยวพ่อซ่อมให้
เดี๋ยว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 
อ่าไม่ต่อแล้วเหรอคะ มินไม่ต่อแล้วเหรอลูก
ช่วยชิมนะ ไม่เชียร์เถอะ ห้า หกเจ็ดแปดสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วหนึ่งสองสามอยู่ไหนลูก
เป็นเป็นเป็นหน่อยนะ
อะไรอีก
ไม่ ไม่เก็บไว้ตรงนี้มันเป็นฟูนฟูน
ไฟปูนปูน อ่ะไว้ตรงไหนรถไฟปูนปูน ไหนรถไฟปูนปูนอยู่ไหนลูก
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน พูดได้อีกแล้ว พูดได้อีกแล้วจะได้ ยังไง ชมบิน มีจงชมบินชี้
เครื่องบินอยู่นู่นไม่ใช่เหรอลูก
ไหนไหนชมบินอยู่ไหนนะ ยังชมบินอยู่อยู่ไหนนะ
เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่เหรอที่หนูกำลังหาน่ะ
อยู่ยังไงนะ
คอปเตอร์ไหมลูกใช่คอปเตอร์ไหม
มี มีนันหา มีตาลหนายุด
มีกำลังหาหาอะไรคะลูก
มีมีนันหา
หาอะไรหาคอปเตอร์เหรอ
มีมีตาหนา จะไหนรถ
อ่ารถพยาบาล
ชุดชาววันใหญ่
รถพยาบาลใหญ่
ดูจะบ้านอยู่ไหน
อยู่ไหนแล้วลูกลองหาดูสิ
เรโต้ เรเรโต้อยู่ไหนนะ
คอปเตอร์อยู่ไหนนะ
เรโต้อยู่ไหนนะ เรโต้อยู่นี่
ไม่ใช่ลูกหนูเก็บไว้มันปนกันแล้วหรือเปล่าคะลูก
มัน นุแต่ว่าตัวนี้
อ่า
นุแต่ว่านี้
มองโซนมือนะปล่อยยา
บูดา
เยอะเยอะปล่อยยาโซนมือได้เยอะ
ปล่อยเด้อ
ยก
ไปยาย
ปล่อยยาวิตามเวลาวิแล้ว
ยายบอกให้ไปยายบอกให้ไปอาบน้ำมันลูกไป
แย้ม
ไปอาบน้ำนอนได้แล้ว
ไม่เล่นจดที่โจโจน
มินต่อจิ๊กซอว์ก่อน
เล่นไม่ได้ถึงเวลานอนแล้ว
ไม่เล่นได้ ไม่เล่นได้ ไม่เล่นได้
เอาเล่นไปเล่นไปอย่าเอาหัวเอาผมออกก่อนเอานี่ก่อน
ไม่เล่นได้
อ่ะต่ออันหนึ่งอ่ะต่อต่อต่อคอปเตอร์ให้เสร็จก่อนนะต่อคอปเตอร์ให้เสร็จก่อนนะ
เอาต่อต่อไปต่อไป ต่อให้เสร็จก่อน อืมนะ
ต่อเฮลิคอปเตอร์ให้เสร็จก่อนนะ
มาต่อไปอ่ะต่อไป
ไม่ได้
ดูต่อดู
ได้
ต่ออ่ะต่อต่อต่อ
ไป
อะไรล่ะลูก ก็ต่อสิลูกต่อต่อ
นอนแล้ว นอนวิแล้ว
อ่าพ่ออุ้มบอกตั้งแต่พ่อบอกว่าไงพ่อจ๋าพ่อ
ผู้ใจไม่ดูใจ
พ่อจ๋าอุ้มมีหน่อยจ้าโอเค
ไม่ ไม่ได้นอน
เอาปลาโอเคโอเคพ่ออุ้มพ่ออุ้ม